เพื่อไม่เสียเวลาเราเอาไก่ลงเลย เออ นั่นแหละ
โอ้โห
แม่นาวาผ่าเข้าครัว กินอย่างกระแซบกินอย่างกระแซบ หนึ่งสอง
สวัสดีครับพบกับแม่นาวาพระครัว เยี่ยมก็จะเป็นอย่างกระแสเพื่อนแม่นาวาแฟมิลี่
<laughs> เจ๊ยังกิน
อืม
จะ
ไก่
ไก่ย่าง
ก็ดูเอา
แต่ว่า
ลุงไม่ขอแนะนำ
แต่ว่าจะทำอะไรจุดเตาเอง
ใช่ ตุงร้อนแล้วอะ
เออ นะว่าจะจุดเตาเองมื่อนี้พี่น้องป้าเบิงจะสำเร็จหรือไม่ไปชมกันเลย เมื่อนี้ฮะก็สิมี
ไก่ ไก่ ไก่
นี่นะคะ เราก็จะซื้อแบบสำเร็จมาพี่น้อง
ไก่
มาว่าเอาใส่ถาดเลย ไก่ หนึ่งไม้
ไก่ย่างลูกขอกินก่อน ยังกินไม่ได้ลุงต้องต้ม
แล้วก็
เหม็น
อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น
อืม
อ่าโครงไก่เราจะซื้อไปสำเร็จมาด้วยพี่น้อง แต่ว่า นี่
เราต้องไม่ต้มเองเหรอ
เราไม่ได้หมักเอง เพราะว่าเราซื้อแบบสำเร็จมาเลย เพราะว่าเราจะมาบอกวิธี เพราะว่าเราจะมาบอกวิธี
จานเอ้ ย
บอกวิธีอะไรมา จุดเตา
ใช่
นี่พี่น้อง แบบนี้ อ่ะ มา
ลองจุด
มาปิดก่อนปิดก่อน อ้าว เริ่มจุดเตาเลยนะครับ
เดี๋ยวอยู่ต่อเลยพี่น้องจุน เดี๋ยวลุงจะคลิปนี้ให้นะ
พูดดีๆครับ อ่ะ พูดธรรมพูดธรรมดา อ่ะเริ่มค่ะ
เดี๋ยวผมจะคลิปนี้ให้
ขั้นตอนแรก ตัวนี้เป็นอะไร เป็นแอร์เชื้อเพลิง ที่แบบเป็นสำเร็จรูปของเราซื้อมาก่อนละสองบาท น่าจะสองบาท
ถ้าถ้าแบบไม่ทำเลยรูปไหมแม่
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่
เราต้องทำเองเหรอ
เอ่อ เป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบแบบโบราณอะเราเคยเห็นไหมที่ยายทำอะเป็นตะบองอะกระบอง ตีกันนึงก็จะเป็นกระบองเนาะ
มา
ตอนนี้ขั้นตอนแรกก็คือ อ่ะเรามา
งอกลัวแม่มันจะรู้ไฟไหม
โอ้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ ตัวนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่ทำนะคะ
โอ้โอ้ไฟแช็กงอกลัว
ตัวนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่ทำนะคะเด็กๆเออ
พี่มาดูเร็ว
แล้วก็เอาถ่านใส่ แล้วก็หยิบถ่านใส่ตัวนี้ต้องมีผู้ใหญ่กำกับดูแลนะคะ อืม อ่าเอาถ่านใส่เลย นี่เอาถ่านใส่ไปเลยเลยครับถ่านใส่เลย
ผมอยู่อีสานผมก็ทำช่วยยาย ยายก็
อ่าเอาถ่านใส่เลยครับลูก ต้องมีผู้ใหญ่กำกับดูแลด้วยนะคะเด็กๆเออ เออ เออ <laughs> เอาลูกเอาถ่านใส่ ถ่านใส่เยอะๆเลย
เราต้องเข้าเชื้อเพลิงข้างในนะ
เออขยับเข้ามาถอยถอยมาก่อน
ไม่เป็นไร
อืม เดี๋ยวมาตัดต่อก่อน อ่า
อีกรอบนึง
อ่า แล้วก็เอาใส่เอาถ่านใส่
แม่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าแม่ไม่ต้องพี่น้องประชาชนไม่ พี่น้องประชาชนไม่ต้องกลัวนะ
<laughs>
แม่ลุงอยู่
เอาใส่จานใส่อีก
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันดับ
เอาใส่อีก
ถ้ามันจะดับก็เอามาวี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 
เออ
อืม
อืม
ก็ติดเออเออ
อืมอืมเอาใส่อีก
แต่ค่อยเป็นไม่ใช่ค่อยมืออาชีพ
อืม ฮะ เอาเอาใส่อีก
เดี๋ยว เอาชิ้นใหญ่สุดเลย
อืม เอาเข้ามา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินนมก่อน
เออเออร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 อ
พอแล้วพอแล้วเอาวางไว้นั่นแหละลูกเอาวางไว้เออ
รอแป๊บนึง
ตัวนี้ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะคะเด็กๆเอาเอาทานใส่อีกลูกเอาทานใส่อีกนิดนึง
ตีมันทำไมต้องฟูด้วยแม่ อืม อืมอืม
ตัวนี้น้องวากำลังทานใจต้องกำกับดูแลด้วยผู้ใหญ่นะคะ เด
ต้องรีบ็ปิดต้องรีบปิดต้องรีบปิด
กๆแล้ววันนี้เราก็จะย่างนี่ด้วยนะคะ ลูกชิ้น
ตัวอะไรอะไรเหรอ
เก็บลูกชิ้นก่อนพี่น้อง
พี่จะพยายามหาก็แล้วกัน พี่จะหาไม่เจอก็เถอะแต่พี่ก็จะพยายาม เนาะ
ไปดู
เสียบลูกชิ้นด้วยจ้า
โอเค reset ตัวนี้
รีเซ็ตตัว ตัวอะไรไปจะไปด่านไหน มีสองด่าน
ได้แล้ว ได้แล้วจ้า ลูกชิ้นสามไม้นะคะ เอ้ย
เหม็น
ไฟได้แล้ว
อืม
ไฟได้แล้วเราก็เอาตรงนี้ลงเลย วางเลย โอเค แล้วก็เราก็จะ
มาขอนะมาขอนะมาขอ
ย่างอะไรก่อน เออ เราก็จะย่าง
เอาที่ได้หนึ่งไม้เดี๋ยวมันพัง
เออย่างลูกชิ้นก่อนนะ เอาวางเลยแม่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เอาไปเลยใส่เลยสอง สามไม้ แล้วก็ เพื่อไม่ให้ไฟมันเนี้ยเราเอาไก่ลงเลยฝั่งนู้นลูก
เอาว่าพี่เจออันนี้อ่ะ
เป็นไร
อ่ะ เอาไก่ลงเลยว่ะ เพื่อไม่เสียเวลาเราเอาไก่ลงเลย เออ อันนี้
โอ้โห
ไก่ลงฝั่งนี้ก่อน
ไก่ด้วยไก่ด้วย
อืม เอาตัวนั้นลงฝั่งนู้นเออ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชินเราก็ให้ผู้ใหญ่ทำให้นะคะ แม่ทำให้ตัวนี้ ไก่ย่างนี่เห็นไหมเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลือง ไก่หอมๆแล้วไก่เริ่มหอมแล้ว โอ เค ครับ
บักกะโต
นี่ ไก่ย่างหอมๆจ้าอุ้ย
เฮ้ยหาได้ไหมเนี่ย
ออกมันมันพี่น้องมันมันตก
โอ้โห
เบา นี่พี่น้องโอ้
พี่น้องประชาชนทุกท่าน
น่าจะไม่ น่าจะไม่สำเร็จนะพี่น้อง เพราะว่ามันมันตกลงพี่น้องเป็นไก่ไหม้เลย
หายตัวเลยนะ เอาเออเอาตัวนี้มาสีเหลืองๆอ่ะพี่
ไก่ไหม้เลย ภารกิจไก่
ภารกิจไม่สำเร็จ
ไก่ย่างไก่ย่างเป็นอะไร
ไม่สำเร็จเดี๋ยวขี้ไปดูดู
เดี๋ยวคิดไม่ดูไม่เอาให้ดู ไก่ไหม้หมดเลยภารกิจไม่สำเร็จ ทำไมไม่สำเร็จเพราะว่า หนึ่งเฮาบ่มีอันนี้พี่น้อง เท่าขี้เท่าอะพี่น้อง เนี่ย ไก่ไหม้ภารกิจไม่สำเร็จ
พี่เล่าพี่หนังไหมนะ
ขี้เท่าก็คือขี้อันนี้นี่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  เนี่ยเท่าทานเนี่ยเท่าทานเนี่ย
เข้าใจแล้ว
ขี้เท่าก็คือขี้เท่าขี้เท่าก็คือขี้เท่าก็คือ เท่าจาก
เข้าใจ
ทานเนี่ย เขาก็ต้องอันนี้
เข้าใจละ
น้ำมันมันหยดใช่ไหม น้ำมันมันหยดแล้วทำให้ไฟเนี่ยมันลุกพอไฟลุกเสร็จแล้วไก่เราก็เลยไหม้
แม่ทำไมไม่ขี้อ่ะ
ขี้ไปขี้มามันไฟมันลุกเลยเพราะว่ามันมันต้องเอาเท่าใส่ เท่า ใส่โปะทานเอาเท่าโปะทานนี่คือ บอกบอกไอ้ที่ว่าอธิบายให้นาฟาฟัง นี่นาวาเห็นไหม ทานมันแดงๆแต่เราต้องเอาขี้เถ้าโปะก่อนโปะก่อนแล้วให้มันร้อนระอุใช่ปะแล้วก็ เวลาย่างไก่เนี่ย น้ำมันมันหยดลงใช่ไหมพอน้ำมันหยดลงแบบเนี้ย มันก็เกิดไฟ มันก็เกิดไฟแล้วมันก็เลยทำให้ ไฟมันลุกแล้วไก่กับไหม้
สำหรับคลิปนี้
ไว้แค่
เอาไว้ก่อนคลิปหน้าจะมาทำให้ดูใหม่โดยใช้ ไส้กรอกอีสาน
แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะค่อยบอกในคลิปเดียวไปคอรอติดตามตอนต่อไป
สำหรับคลิปนี้ไว้นี่แค่นี้ก่อนภารกิจไม่สำเร
ไม่สำเร็จ
็จ เอาไว้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปใหม่
อะไรก่อน ไม่ อะไรคลิปใหม่
ถือว่าเฮามาเรียนรู้เรื่อง
มา เรื่อง
จุดเตา
ต่อ
จุดเตาจุดเตาถ่าน
อากาศไม่ข้าว
จุดเตาถ่านสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกด
ติดตามกดแชร์กด
ละ
subscribe กดกระดิ่งเพื่อเพื่อช่องเราด้วยกันครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ